ในชีวิตใช่ไหม
ใช่ครับเล่นเป็นพระครั้งแรกครับผม
ต้องทำการบ้านหนักเลยเห็นว่า
ก็ความจริงควรจะหนักกว่านี้ครับ แต่ไทม์ไลน์มันไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไปไม่ได้ไปบวชจริงครับ ก็เลยได้แค่ไปศึกษาไปนอนวัดมาบ้างแค่นั้นเองครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไปบวชจริงครับ คนที่บวชจริงก็คงเข้าใจมากกว่านี้ครับ แต่ผมไม่มีโอกาสครับ
พอเป็นพอเป็นเอ่องานที่ต้องเล่นเป็นพระครั้งแรกอะเป้อะไรที่ยากที่สุดของเป้เลยสำหรับเป้เลย
ก็เรื่องคิ้วครับ
เรื่องคิ้วที่เราออก
เพราะว่าโกนคิ้วมันก็ทำให้กลับมาทำงานต่อยากแค่นั้นแหละครับ
เพราะเรื่องต้องโกนผมจริงโกนคิ้วจริง
ใช่ครับใช่
แล้วใช้เวลานานไหมกว่าทุกอย่างมันจะเริ่มแบบงอกขึ้นมา
ความจริงเรื่องนี้ถ่ายก่อนวัยหนุ่มครับ ก็หลังจากนี้ก็เกือบเกือบสี่ห้าเดือนก็กลับไปถ่ายวัยหนุ่ม ตอนนั้นก็กินเต็มที่ราเมงเต็มที่วัยหนุ่มก็ไปฟิตร่างกายเต็มที่ครับ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
แต่ช่วงนั้นแสดงว่าก็ไม่ได้กระทบงานมากใช่ไหมคะ
ก็เราล็อกคิวเลยครับ
อ๋อจัดจัดแจงไว้
ประมาณ ว่าว่าเราล็อกว่าเราจะทำ คือมันไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่ไปถ่ายเดือนกว่า แต่ว่าหลังจากนั้นหนึ่งเดือนสองเดือนเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีผมแล้วก็ไม่มีคิ้วครับ
อันนี้ถือเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของเป้ไหมการมาเล่นเป็นพระ
ก็อยากอยากเล่นนะครับ อยากเล่นนะครับ
เออ
ตอนนั้นอยากเล่นเป็นพระสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเกิดเป็นคนพุทธ อยากเล่นเป็นพระ แล้วก็ได้เล่นด้วยไทม์ไลน์ที่มันพอเหมาะพอเจาะพอดีครับ ก็เลยทำได้ครับ
อย่างภาพของเรามันเป็น part ที่แบบมีความตลกหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับมีความตลกครับ อย่าไปหาความสำรวมในหนังเรื่องนี้นะครับ ก็พยายามจะสำรวมเป็นพระที่พยายามจะสำรวมครับ แต่ว่ารอบข้างมันตลกซะจน แล้วก็มีเรื่องกิเลสเรื่องความเป็นห่วงน้องทำให้ไม่ได้สำรวมได้ขนาดนั้นครับ
อืม จริงๆเรื่องในเรื่องมันจะมีแบบเรื่องของพระคือจะเป็นคติตรงคติธรรมอะไรคือเราต้องไปศึกษาขนาดไหนพี่เป้
ขออีกทีนะครับ
คติธรรมลงลึกขนาดไหนในการที่แบบเข้าถึงบท
ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้เยอะครับ ผมก็แค่เอาหนังสือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อมาอ่าน แล้วก็ท่องบทสวดบ้าง
อ่า
บางบทสวดที่ใช้ในหนัง แล้วก็นอกเหนือจากในหนังบ้างครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลึกเท่าคนบวชหรอกครับ
หนังสือนี่อ่านทุกข้อทุกหน้าไหมคะ
ก็จำไม่ได้นะครับ แต่ว่าอ่านครับ เป็นรู้ว่าสิ่งสองร้อยยี่สิบเจ็ด
อ่า
ยี่สิบเจ็ด ข้อมีอะไรบ้างครับ
อืม
ซึ่งในเรื่องมันเราอาจจะต้องแบบถ่ายทอดอะไรอย่างนี้หมด
ความจริงก็เหมือนเหมือนที่เราเห็นพระทั่วไปเลย
อ่า
แต่ว่าเป็นเป็นการฝึกการแต่งตัวมากกว่า ที่แบบให้มันถูกต้อง
เริ่มยาก
จะจะอาจจะแบบเต็มจีวรเต็มหรือว่าจะมีแต่งแบบว่าครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้มันถูกต้องครับ
ครับ
แต่ว่าก็จะมีทีมงานคอยดูแล
อืม
เพราะว่าผู้กำกับก็เคยบวชโปรดิวเซอร์เคยบวชเขาจะรู้ดีกว่าเราครับ
ครับ
ผมได้ศึกษาแค่ ได้ไม่เต็มที่ครับ แต่ก็ได้พยายามเต็มที่แล้วครับ
เรื่องนี้เรื่องนี้ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับ
เห็นว่าไปหนึ่งเดือนใช่ป่ะคะ
ครับ
เออมันมีอะไรที่มันแบบมันยากง่ายไงกับถ่ายต่างประเทศ
สบายมากครับ
เราไปเลย
เพราะว่าอากาศก็เย็นครับ สบายสำหรับเรานะ เพราะว่าทีมงานกลัวเฮ้ยแสงจะหมดแล้ว ตอนนั้นเราเป็นนักแสดงอะเราก็ไม่ได้คิดพอเรามาทำงานเบื้องหลังเองเราอะเข้าใจเขาแล้วแหละ ว่ามันก็ลำบากตรงนั้นครับ ตอนนั้นก็สนุก
ก็คือ
ตอนนั้นสนุกเป็นนักแสดงสบาย พอมาทำเองก็แบบ หยองเหมือนกันเวลาแสงจะหมดนะครับ
แสดงว่าเรื่องเนี้ยบรรยากาศ location ต่างๆก็จะได้เห็นแบบของญี่ปุ่นของจริงเลยใช่ไหมแม่
ใช่ครับ ของญี่ปุ่นของจริงครับ ทุกอย่างก็จะเป็นถ่ายที่ญี่ปุ่นเกือบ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 ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
เราคาดหวังกับหนังเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็อยากให้หนังได้ตังค์ครับ
อยากอยากให้อะไรนะ
อยากให้หนังได้ตังค์ครับ
อยากให้ตั้งตั้งมีตัวเลขในใจไหมเป้มีตัวเลขในใจไหม
สักแบบร้อยร้อยไหมร้อยไหมร้อยล้าน
ก็ให้ทุกคนไม่เจ็บตัวแล้วกลับบ้านยิ้มได้แล้วเขาจ้างผมอีกก็ happy แล้วครับ
ไม่เข้าเนื้อเนอะพี่เนาะ
อ่าฮะแต่ว่าถ้าได้มากกว่านั้นก็ไม่ติดครับ
อ่า
อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยครับ
นอกจากหนังเรื่องนี้เราจะได้ดูงานเป้ยังไงอีกมั้ง
อะไรยังไง
ยังไงบ้างปี
โอ้โห
เตรียมอะไรยังไงไว้คะ
ปีนี้กำกับเรื่องแรกครับ
ว้า
ว้าว
ว้าย
สามเมษาครับเขายังไม่ได้ส่งข่าวเลยนะ
เออ
ชื่อเรื่อง The Stone พระแท้คนเก๊ครับ
เออ
อ่าฮะกำกับหนังเรื่องแรกครับ
มันมันยัง
ไทยจังก้าครับ
มันยังไงฮะ
เป็นหนังพระเครื่องครับ
อา
ครับผม
พระแท้
เอ่อเจ้านายเล่นเจ้านายเป็นพระเอก
ครับ
อาอายเป็นนางเอก
อา
จ่ายเทโนสมิธ ฮิวโก้อตุนพลครับ
โอ้ศิลปินทั้งนั้นเลย
ใช่ครับผมห้าสามเมษายนนี้นะครับ พระแท้คนเกย์นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับวงการพระเครื่องครับก็เป็นผู้กำกับแล้วก็เขียนบทเรื่องแรกครับกำกับร่วมแล้วก็เขียนบทแล้วก็มีพี่ก๊อฟปวีน จากวันที่สองสิบเก้าจากซีรีส์อนาคตเป็นโปรดิวเซอร์ครับ
แต่ teaser ออกมาน่าดูนะคะ
โอ้
ฝากด้วยนะครับทุกท่านนะครับ
เรื่องที่แบบหลายๆคนมองก็คือเหมือนกับจะตีแผ่อะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนั้นไหม
บางทีแล้วเราจะพูดถึงสิ่งที่มันอยู่ใกล้ๆตัวอย่างเรื่องนี้ก็พูดถึงพระใช่ไหม
อา พระใช่
ของเราก็พูดถึงพระเครื่องที่ยังไม่มีใครได้เล่าออกมาว่าตลาดหรือวงการพระเครื่องเป็นยังไงแล้วเราก็เพิ่มความเพิ่มความสนุกของภาพยนตร์เข้าไปครับ
พระเครื่อง อา
โดยเอาเรื่องจริงมาเขย่า
ครับ
เอาตัวละครจริงๆมาเขย่าให้มันออกมาเป็นภาพยนตร์
เป็นเป็นความบังเอิญใช่ไหมช่วงนี้เกี่ยวกับพระสองเรื่องเลย
บังเอิญครับเพราะว่าความจริงเรื่องนี้ถ่ายตั้งแต่ปีหกหก
อ่า
อ๋อ
อ่าผมแต่ว่ามันดันมาฉายใกล้ๆกับหนังผมที่เพิ่งถ่ายเสร็จไปครับ
อาๆ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ได้พูดถึงพระต่อๆกันไปเลยครับ
พี่พี่เป้บอกว่าเขียนบทเองด้วย
ใช่ครับ
ทำเรารู้เรารู้สึกว่าเราหลงใหลในด้านของพระ
ยังไงบ้าง
ยังไงเออทำไมเราถึงเราเออทำไมเราหยิบเรื่องนี้
ถึงได้หยิบขึ้นมาด้านนี้อะไร
วงการนี้มันเหมาะกับเราเอาล่ะ
ขึ้นมา เอาแล้วแจก แจกแล้ว
อา
ไม่รู้ อย่างองค์นี้คืออะไรฮะ
อุ๊ย
ไม่รู้ว่าหลงหรือเปล่าแต่เพิ่งไปเช่ามาครับ
โอ้ย
เพิ่งกลับมาจากพันทิป
ของแท้เนาะ
ดูเป็นใช่ไหม
ราคาจริง
เอาฝั่งโน้นก่อนนิดนึงฝั่งโน้นก่อน
เอาเอาอย่างนี้แท้ แท้ไม่แท้หนังชื่อเรื่องพระแท้คนเก๊นะครับ
บูชามาเท่าไหร่ เออ
แต่ว่าคุณจะแท้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อะไรเลยครับ
อ่า
อยู่ที่เซียนบอกว่าแท้หรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าพระนี่เก่ามากจนไม่สามารถสืบได้แล้วว่าสสารนี้เก่าอ่ะสมมติว่าเก่าแต่เซียนบอกว่าไม่แท้ไม่เล่นกันก็ไม่มีราคาครับ
เออเออเออ
อา
อ่า
อ่าแต่ว่า
แสดงว่าเราไปเรียนรู้วิธีการส่องพระอะไรมัน
ลงลึกเลยใช่ไหม
เลย
ใช่ครับแล้วก็พานักแสดงไปเรียนรู้ด้วยครับ
อ่า
เฮ้ย
แสดงว่าตอน
เด็กรุ่นใหม่นะ
อาอายเดินส่องพระตลอดเลยครับ
เฮ้ย
เออ
แล้ว
โอ้
อันนี้อันนี้คือชอบจริงๆอยากอยากเรียนรู้อยู่แล้วเป็นเพราะว่าทำหนังเลยต้องไปเรียนพี่เป้
เขาก็พยายาม ตอนแรกเราสงสัยครับ
ครับ
ว่าเอ่อขออนุญาตพี่ พี อาร์ ด้วยนะครับขอโปรโมทเรื่องมาด้วยนะครับผมขออนุญาตนะครับเอ่อตอนแรกเราสงสัยว่าทำไมวงการพระต้องน่ากลัว
เออ
ประโยคแรกคือทำไมพูดถึงวงการพระใช่ไหม
ครับ
ทำไมคุณจะไปเล่นพระทำไมต้องน่ากลัว
อ่า
แต่นี่เราเล่นพระนะเว้ย
เออ
พระเครื่องนะเว้ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราควรจะนับถือใช่ไหมนี่คือความสงสัยอันแรกครับ
อา
แล้วก็เริ่มไปศึกษาแล้วตัวเราเองเนี่ยความจริง คนไทยทุกคนน่ะผูกผูกพันกับพระเครื่องชาวพุทธทุกคนน่ะ
ครับ
แล้วก็ มีเรื่องราวที่ชอบเพราะว่ามันมีความแตกต่างกัน มีพุทธคุณแตกต่างกัน มีเรื่องราวแตกต่างกัน มีหน้าตาไม่เหมือนกันครับ เราก็เลยชื่นชอบแล้วก็เช่าด้วย เขียนบทด้วยครับ
อ่า
แล้วตอนนี้ถือว่าเป็นเซียนพระหรือยังคะ
เออเป็น
ดูไม่ออกเลยครับ แท้หรือเก๊ดูไม่ออกครับ
เช่ามานี้หมดไปหลายบาทขนาดไหนฮะ
เออ
หมดไปหลายบาทครับ แล้วหวังว่าเอ่อหนังออกแล้วราคาจะขึ้นนะฮะ
หลักสิบ อ่า
มีเยอะไหมฮะมีเยอะไหมฮะ
ต้องหลักสิบ
ทุ่ม
ที่บ้าน
ต้องหลักสิบแน่ต้องหลักสิบแน่
ทุ่มทุ่มไปเท่าไหร่พี่เป้
ไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากหรอกครับ เป็นเป็นตัวเลขนับ
ห้าหลักหลัก
ไม่ไม่แน่ใจครับ ไม่กล้าบอกครับ เดี๋ยว
เรื่อยๆเลยเหรอ
บอกชื่อได้ไหมบอกชื่อพระได้ไหม
เรื่อยๆ เออพระที่อยู่ในหนังเนี่ยแน่นอนครับจะต้องเป็นพระสมเด็จวัดระฆังแน่นอน แต่ว่าผมไม่มีนะครับ
พระสมเด็จ
แล้วก็จะมีหลวงปู่โต๊ะมีหลวงปู่ดูมีเอ่อมีหลายหลายเกจิเลยครับ
อ่าแต่ละชื่อก็
ใช้คำว่าคลั่งได้ไหมฮะ
คลั่ง
คลั่ง
สร้างพระ
ไม่
คลั่งไคล้
เครื่องได้ไหม
ไม่ไม่ไม่
ในการสะสม
ไม่คลั่งครับ
ไม่ถึงขนาดนั้น
เริ่มเข้าวงการเหรอ
ผมชอบก็เก็บไว้ครับผมครับผมแต่ก็ไม่ได้กะว่าจะขายต่อทำกำไรอะไรขนาดนั้นครับ
เออ
ตอนนี้ทำเรื่องราวเพื่อภาพยนตร์เลยครับ
อ่า
ไปเรียนรู้เขียนบทผมเขียนห้าปี
นึกว่าเป้จะแบบ
อืม มาสายนี้เลย
ไปละไปสายนี้ละ
นี่เลยไหม
ก็คิดว่าพอหนังจบแล้วก็คงคงไปทำเรื่องอื่น
อาจจะ อ๋อ
คงไปทำเรื่องอื่นเพราะว่า
จะไม่จะไม่เดินเอาดีสายนี้หรอ
จริงๆตอนแรกเนี่ยที่ไปศึกษาลึกๆเนี่ยได้พี่ๆในวงการมาช่วยเนี่ยก็เพราะว่าจะเขียนบทเรื่องนี้แหละครับ แล้วพอมันเขียนเสร็จแล้วเราก็เฟดออกไป แต่วันนี้ไปทำคอนเทนต์ที่พันทิพย์งามวงวานมา ก็เลยเช่ามาอีก
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ
ก็ว่านึกว่า
เห็นไหมล่ะ
ก็แสดงว่าที่พบ
บางทีเราอาจจะแบบซึมซับแล้วไม่รู้ตัว
เรา อ่า
เออ ก็
นะคะ
เป้เขาบอกเขาบอกว่าวงการนี้เข้าแล้วออกยากเหมือนกันนะ
อาจจะไม่รู้ตัวฮะ ทำไมจะออกไม่ได้ล่ะ
เออ
ก็เดินออกมา
เดี๋ยวออกให้ดูอ่ะ
ออกให้ดูเออ ออกได้ออกได้แต่ว่าอยากให้ทุกคนไปชมทั้งเรื่องแต่งมังแล้วก็อย่าลืมนะครับ
เออ
The Stone พระแท้คนเก๊ครับ
ถ้าออกได้ออกได้จะไม่เช่ากลับมา
อะไรนะ
ถ้าออกได้จะไม่เช่ากลับมา
เออ
ไม่ผมเก็บไว้เอง ผมชอบเองเนี่ย
อ่าคืออันนี้เราตั้งใจแบบว่าปกปัก
ผมเช่ามาปุ๊บเนี่ยพี่ๆอยากคุยกับผมเลยเห็นป่ะ
อ่า
เนี่ยได้แล้วเมตตา
พุทธคุณอะไรในกระเป๋าพุทธคุณ
พุทธคุณเหรอพุทธคุณ
ไม่รู้พุทธคุณอะไรแต่พี่ๆอยากคุยกับผมแล้ว
อะไร
อ่า
ได้มาถ่ายแต่งมังแล้วอ่
อ่า
แต่แต่ในเรื่องความเชื่อมันทำให้แบบเรามีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้นไหม
า อ่ะถ้ามองถ้ามองลึกๆนะครับผมพระเครื่องหรือว่าของศักดิ์สิทธิ์คุณมีใครห้อยกำไลมูเตลูไหม
มีแต่สาย
แหวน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 อ่า
อ่าเห็นป่ะเห็นป่ะ มันเป็น intro to พุทธศาสนาครับ
อ่า
มันไม่ใช่แก่นหลักที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแต่ว่ามันเป็น intro ทำให้คนเข้าไปสนใจ แล้วก็หลังจากสนใจแล้วเนี่ยก็จะศึกษาพระธรรมมากขึ้นครับผมผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่า
จ้า
ผมก็ก่อนหน้าทำเรื่องนี้ผมไม่เคยนั่งสมาธิพอเรื่องนี้ผมก็นั่งได้สองนาทีแล้ว
อ๋อ
เป็นมุกแล้วครับก็ก็ทำให้เราเข้าใจแล้วก็ศึกษาพุทธศาสนามากขึ้นครับผมว่าของพวกนี้เป็นเป็น intro มากกว่าครับไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นงมงาย ไม่จำเป็นต้องเป็นว่าเฮ้ยใช้แล้วชีวิตจะดีขึ้นไม่เกี่ยว
พี่เป้พี่เป้ได้คุยกับพี่ปามี่ ทางนั้นก็พาเหมือนกัน
ก็พยายามโทรหาแกอยู่ครับ
เออ
ครับ
ถามอย่างนี้เหรอฮะ
ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยครับยังไม่ได้คุย
เป้จะจะวาเลนไทน์แล้วขอถามเรื่องความรักความรักนิดนึงได้ไหม
ยังไงฮะ
ครับได้เลยครับ
เป็นไงบ้างวาเลนไทน์นี่
มีแฟนแล้วครับ
เขาบอกมาตลอด
บอกมีนานแล้ว
แล้ว
มีนานแล้ว
มีนานแล้วบอกมีนานแล้ว
มีแฟนนานแล้วมีแฟนนานแล้ว
อ่ะ
แสดงว่าวาเลนไทน์ปีนี้ก็คือแบบ
ก็มีแฟนครับพาแฟนไปเที่ยวครับ
เออ
อะไรนะ มีไปสองคนนะวันอื่นได้ไหมอ่ะ
ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ครับ
อันนี้คือเราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะไปดินนงดินเนอร์หรือยังไง
ยังเลยครับเพราะว่าเราทำทุกวันเหมือนวาเลนไทน์อยู่แล้วครับ
เป็นเพราะเข้าเซียนพระเลยคลั่งรักหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ
เนี่ยพอแล้วผมพูดอย่างนี้โดนหาว่าคลั่งรักนะความจริงผมไม่ได้คลั่งรักรักคลั่งผม ไม่เยอะเลยดิ
เป็นเป็นเพราะว่าเราเข้าวงการ
ไม่มันเป็นแค่เล่นเล่นคำเฉยๆ
เราเข้าวงการพระเราห้ามโกหกหรือเปล่าเราก็เลยต้องพูดความจริงออกมา
แล้วปกติผมก็ไม่ได้โกหกอยู่แล้วนะ ถ้ามีแฟนผมก็บอกว่ามีแต่ว่าถ้าเป็นมีแฟนเป็นคนที่อยู่ในแสงไฟเนี่ยมันจะลำบากในการพูดครับคราวนี้พอมันมันไม่ไม่ได้อยู่ในแสงไฟก็เลยสบายครับพูดได้แต่ผมไม่บอกว่าเป็นใครแล้วกันนะฮะ
ที่ชวนเขาไปส่องพระไหมครับ กิจ
เดี๋ยวตอนคิวขาย
กิจกรรมไงกิจกรรมยามว่าง
กิจกรรมเดท
เออเออว่าตอน research ไม่ไม่เคยชวนไปส่องเลยครับ
วาเลนไทน์นี้ไปเลย
เออ
แต่เรา
กิจกรรมใหม่เหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนกิจกรรม
คุณคิดดูถ้าถ้าผู้ชายอ่ะคุณสมมติเดินกลับบ้านมาคุณบอกว่าเฮ้ยองค์นี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ผู้หญิงจะสนใจไหม ผมว่ายากเหมือนกันนะ
ไม่แน่ลองดูก่อน
เออ แต่ว่ายังไงก็ตามครับต้องไปดูหนังครับ คุณอาจจะอยากกลับไปรื้อพระที่บ้านนะครับถ้าคุณแต่งมังเนี่ยคุณอาจจะได้รอยยิ้มกลับไปครับผม
อ่า
ผมขายสองเรื่องพร้อมกัน
อ่าปีนี้ก็ happy เนาะงานก็ดีความรักก็ดี
happy ครับ ครับผมก็งานงานนี้ก็เป็นงานที่ตื่นเต้นนะครับทั้งแต่งมังแล้วก็การกำกับครั้งแรกครับผมก็ได้ทีมงานที่ยอดเยี่ยมครับผมค่ายจังก้านะครับจังก้าคาเมไลน์ครับ